ตอนประตูใบไม้สู่อาณาจักรเวทมนต์ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าทากิกำลังเก็บหยดน้ำค้างบนยอดหญ้า เธอสังเกตเห็นว่าต้นเฟิร์นต้นหนึ่งมีประกายวิบวับแปลกตา มันสั่นไหวทั้งที่ไม่มีลม เมื่อเข้าไปใกล้ ทากิพบว่ามีช่องแสงเล็กๆ รูปใบไม้เรืองแสงอยู่ที่กลางลำต้น แปลกจัง มันเหมือน ประตู เธอพูดเบาๆ แล้วตัดสินใจแตะปลายหางลงไปเบาๆ ทันใดนั้นแสงสีเขียวอ่อนก็สว่างวาบ แล้ว วึบ ทั้งตัวเธอก็ถูกดูดเข้าไปในช่องใบไม้ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ป่าธรรมดาอีกต่อไป ต้นไม้สูงตระหง่านมีใบไม้เป็นแก้วใส ผีเสื้อเรืองแสงบินวนไปรอบๆ เสียงลมพูดคุยกันด้วยถ้อยคำอ่อนโยน และดอกไม้สามารถขยับกลีบเพื่อพยักหน้าได้ เธออยู่ในป่ามหัศจรรย์เวทมนต์ อาณาจักรลับที่ไม่เคยมีใครในโลกธรรมดาเข้าไปถึง ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงเล็กๆ ดังจากพุ่มไม้ เจ้าทากิใช่ไหม เสียงนุ่มนวลของอัลโรส นกฮูกผู้อ่านใจได้ กล่าวพร้อมโบกไม้กายสิทธิ์จิ๋ว เรารอเธออยู่ ผู้มาเยือนจากโลกแห่งความอบอุ่น รอฉัน ทากิงุนงง แต่ตาเป็นประกาย อัลโรสบอกกับเธอว่า หัวใจบริสุทธิ์อย่างเจ้าทากิ คือสิ่งเดียวที่สามารถช่วยให้ต้นไม้แห่งแสงกลับมาส่องประกายได้ เพราะตอนนี้เวทมนต์ของป่ากำลังจางหาย เนื่องจากความเย็นชาและความกลัวได้แทรกซึมเข้ามา ทากิไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่เธอกล่าวเพียงว่า ถ้าใจดีกับกัน บางทีป่าก็อาจจะอบอุ่นขึ้นเองก็ได้นะ เธอเริ่มคลานไปรอบป่ามหัศจรรย์ แจกเบอร์รี่ให้ดอกไม้ที่กำลังเศร้า ร้องเพลงเบาๆให้ผีเสื้อที่เหนื่อยล้า และวาดรอยยิ้มด้วยหอยทากในดินให้นกฮูกหัวเราะ ทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆเปล่งประกายขึ้น เสียงหัวเราะ ความอ่อนโยน และความใส่ใจ กลายเป็นเวทมนต์ที่แท้จริง และในที่สุด ต้นไม้แห่งแสงก็เรืองแสงเจิดจ้าอีกครั้ง มีสายรุ้งไหลออกมาจากกิ่งไม้ และแสงประตูเปิดกลับสู่โลกของทากิอีกครั้ง ก่อนเธอจากมา อัลโรสให้เธอ หินเรืองแสงเม็ดหนึ่ง พร้อมกระซิบว่า หากโลกด้านนอกเย็นชาเมื่อใด ให้หัวใจเธอเป็นแสงอบอุ่นแก่ผู้อื่นเสมอ และจากวันนั้น เจ้าทากิกลับมายังโลกธรรมดา พร้อมเวทมนต์ที่ไม่ต้องร่ายคาถา แต่มาจากหัวใจที่ไม่เคยหยุดแบ่งปัน